สร้างอิหยังอีกแล้วนี่แม่ป้า
ฮะ
สร้างอิหยังอีกแล้วนี่
โอ้ยเฮ็ดผักกระตู
พักกระตูยังสิหอยยังสิ
นายห่างเพิ่นสั่งให้เฮ็ดผักกระตู
สตูสันดอก
เอ
สตู
อเออจ้าจ้า
พักกระตูมาแต่ใส่
เฮ็ดสตูทายถ้ำไล่สูดตอกแตก
เอา ตอกแตกมาแต่ไส
ติ๊กต็อก
แต่แล้วได้ยินเขาว่าโฮมกันหลายๆอย่าง
ติ๊กต็อกเฟซบุ๊กร่วมกันเป็นตอกแตกบอก
เฮ็ดมองให้ลูกๆได้แสดงออกพี่น้องเอ้ยตามเกิดตามมี บ่มี แอล อี ดี ยังคือเพิ่นดอกมีแต่ไฟเพิ่นหำงัว
สมัยเก่าค่ะ
เออ ฮะ ซ้ำกันไปบัด
ซ้ำ ซ้ำแล้ว
อันนี้คืออีหยังนี่อันนี้
อันนี้คือ ล่างไฟเขาจะรุดทับข้อผมว่าเหรอสู
<laughs>
อ๋ออีกตัวนึง
ทับโลดว่าเป็นหยังดอกข้อเจ้าดอก ขอแต่อย่าทับข้อตุข่อยก็พอล่ะ เนาะ
จ้า
<laughs>
ว้าวดี
<laughs> อะไร
เอามันเกิงบ่ล่ะหนูมันเกิงบ่
เกิงเกิงเกิงบ่เป็นหยังดอกเกิงอยู่
ทางพี่คือเหลือหลายแท้ พี่ได้เฮาเนียนทางพี่พี่ดิ
สิดันขึ้นอีกก็ได้ตัว
เอาสูตรมาเลยบ่
ตูดได้อยู่ตูดได้ตูดได
สุดได้
้
บ่เป็นหยังดอกสมิน
มาทุกอย่างไปทางคุณเบิร์ดจังสิแม่
ถ้าบ่หาไฟออกก็ได้ตัว บัดเวลาเฮาสิไลฟ์สดมุมนี้แม่นบ่เฮาก็จังอันแผ่นกล้องมาแล้วก็เอาไฟดันใส่
ยืมสิยืมเงินลูกเฮ็ดดอกศัตรูก็ได้
<laughs>
สิล่ะเวลาแม่ซบเซาลูกอันนี้แน่กะบ่เป็นหยัง
อืมกับลูกนี่ล่ะช่วยเหลือ
เพราะว่าลูกบ่มีลูกก็สิขอนำแม่คือกัน
ส่วนมากแม่เป็นระบบมี
ส่วนมากแม่เป็นละบ่มี
ส่วนมากแม่ล่ะบ่มี
สนับสนุนลูกก็ได้
ต้องให้พี่น้องสนับสนุนเบิ่ง YouTube ให้หลายๆเด้
เบิ่งทูมูฟบ่
อันเงินยูทูบงวดแรกออกพี่น้องได้แต่ว่าเก้าร้อย ฉันก็เลยเฮ็ดอันนี้ทะเลวล่ะ เพื่อตอบคุณพี่น้องเบิ่งเออ
เออ
ทีมละสิบคนเช้าคน
แต่กระตังว่าเก่าลอย
เฮ็ดมาหกปีได้เก้าร้อย
งวดแรกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจนว่าขี่หยอด
ยังได้บัตร
เปิดไฟเบิ่งก่อน
ต้องเปิดให้ยัง
เปิดให้มันแจ้งเฮ้านี่แหม่
บ่มีอยู่นี่พุ่น
โอ้เนี่ย อันนี้ไฟหยัง เชิญชวนพี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เฮาสิไล่มื้อใด
อืม เฮาสิไล่มื้อใดมื้อแลงติ
ไปอาศัยมากๆเลย
พุ่นซื้อไฟมาเบิ่งนี่ล่ะ
เบิ่งไฟ
ลงทุนเบิดเป็นร้อย
เอ้า
คือว่าเป็นล้านคือเขา
คือบ่เป็นล้านคือเขา มันบ่ฮอดปานนั้นเลยติ ได้ส่ำนี้ล่ะว่าติ
เป็นร้อย เอาหยังกลับแน่นี่เอา
จากเจ้าสิเอาหยังกลับแหน่
ลองเอานี่มาว่างนี่กันนะเออบ่บิดเลยเนาะเคยว่างแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่างทั้งนี้บิดอยู่แม่นบ่ เอาอันนี้เมียเธอแล้ว
เอาฉากฉากตัวนี้บ่เมื่อ
อืม
ป้านขนาดอยู่ในกล่องแม่ป้าอันบ้านได้ติดไฟก็ยังเหลี่ยมมามา
แต่ยังงาม ถูกแดดเด้
เฮาเอาฉากมาไลฟ์สดปีหน้าก็สิเปลี่ยนฉากใหม่ซั่นแหล้ว ฉากนี้ได้ออกอยู่ดอกสามงาน
เอาไว้จังซี่บ่
ได้อยู่เด้
เอา คม
ได้อยู่ได้อยู่
ปูคมบ่
แม่นอยู่เพราะเพราะเฮาสิปูพรมพรมแดงอยู่
แล้วก็เอาน่ะไปไว้ที่หันบอก
ฮะเอาไว้ทางเดียวเลย เอออันนั้นก็ไว้ไว้
อืมอืม
มันสวนกันมากสิมั้ย
ได้อยู่
เอาตีนเป็ดมาปูใส่สนะ ทางนั้นบ่มีเห็นบ่ ทางนี้บ่มีค่อย แต่ว่ามันก็ไปจังซี่แหละเด้ล่ะเนาะ เอาตีนเป็ดมามัดนั่งยังสิอยู่
นี่ไปเอาตีนเป็ดสิว่าสิใส่ทั้งสองเลยบ่โอ้เอาลงมาข้างล่างซะ
เอาตีนเป็ดแล้วก็เอาอันนั้นตะเกียบมันโยงใส่นี่ มันยังสิบ่ล่ม
แม่นบ่แล้วค่อยสิออก
เออ
สวยอยู่บ่
สวยอยู่
ข้างในจะเป็นบัลลังก์อันนี้
อืม
เอาสองเสานี่เมื่อเนาะ
อืม
เอาตะเกียบมากันนะ
ไอ้ปลาคือบ่ลองเอานี่ประกอบกันมันว่าสิงามบ่
อันใด
อันนี้กับอันนี้ประกอบกันมันว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเอาทางใหญ่ประกอบกับทางน้อย
บ่แม่เฮ็ดจั่งซี้ก็งามแต่ในกล่องในกล่องก็งามมากๆเลย
ก็อยากรู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด
มันเป็นบันไดลาวจับความเป็นหลุม
สวยอยู่เดะแบบนี้ก็สวย คันเราเอาฝั่งนั้นก็
ลองเบิ่งมาลองเบิ่ง
เอาลองก็ลองเอา
มันกายหอง กายบ่
บ่กายแล้ว
สองอันบ่
แล้วมึงเสือไปใส่หมองใดบัดนี้
อันใด
นี่แหละ ใส่แล้วเสือไปใส่หมองใด
เอาก็เอาไป เทียบนะ เทียบหน้าแหม แต่เอาซุมนี่ออกแหมเอาออกไปทางข้างแล้วก็เอาอันนี้ เอาแต่ฉากนี้ใส่ซื่อ
ใส่เอ้า
ได้บ่
เฮ็ด
มันควรออกมา
ซอย ซอยกันแม่กับลูก
บ่ได้
เออบ่ได้ว่ะ
ใส่อันเดียวคือแม่ป้าเฮ็ดนั่นล่ะ
นอกจากสิเฮ็ดแบบเอียงๆแหมแม่ป้าเฮ็ดเอียงๆได้อยู่เฉียงเอาคือจั่งเขาเจ้า
เฉียงเอาเหรอ
แต่กูได้ย่างขายของน้ำเน
เฮ็ดป้า
จังสี่ล่ะ
กับมือไล่แหม
เอาใส่ไปไหนสมมติว่าเอาใส่เป็นนานึ่งล่ะสิเป็นเฮ็ดอะไรมันก็เป็นขอบตัวมันก็ เป็นนาจังสี่ล่ะ
เออ นี่ลาวไว้จั่งซี้ละแม่งามแล้ว
นี่ก็เอาไว้แค่อันนี้บัดนี้
แม่นแม่นแม่น
ต้องไปเบิ่งอันนั้นก่อนไปเบิ่งอัน
ข้อยเฮ็ด
แหนบซะก่อนนะมันสิอยู่ฮอดแผ่นใด
ไปเอาแหนมมาแม่
ในกล่องสวยบ่
สวย บัดนี้เราก็จะปูพรมนะคะพี่น้อง เนี่ย
มันนี่ก็สิพากันนั่งอยู่หั่นบัดนี้
นั่งข้างล่างนั่งในพรม ว่ามันสิแข่งสารพัน
เอาแหนบมากันนะนั่ง
ไปแกล้งสารพัด
เออจะแม่นเพิ่นเฮ็ดคักคักจ้ะ
อืมเขาสิกล้าซื้อตำบักหุ่งกูบ่ซื้อตำบักหุ่งร้านใดร้านอีผีบ้าเขาสิว่าจั่งซี้ล่ะ
<laughs> เขาสิบ่กล้าเข้าซั่นบ่
เออ
เขาคือเก่านั่นล่ะไผสิบ่เข้า
ยังเว้นขายตำบักหุ่งยามมื้อแลงสิพาลูกไลฟ์สดพี่น้อง
บักตำบักหุ่งก็อยากขาย
ป้าเซียน
ละ
ป้าสิแก้เหล็กเมีย ให้ซูนซ่อมสากขาเด้อสิไปเปลี่ยนรถมา
เออ
กับหนึ่งเขาไปมาเขาไว้
บ่ทันมาแม่นบ่
โอ้ยว่าแม่นตีนเป็ดป้าว่าเอาอันตะเกียบ
ตะเกียบอีหยัง
ตะเกียบมันเล็กง่ายๆมาสนุกตีนเป็ดก็เอา
ไปสร้างทางไหนแล้วมาติดไฟ
จ้ะอัดกลับระบอแฟนมาเฮ็ดไฟให้แน่ เสียหอมแก้มดอก
<laughs> อันนี้เราอยู่ที่สตูอ่า
โอ้ยว่าศัตรูท้อ
<laughs>
มีมันศัตรู
อิหยังเกาะ
มี
มิดเขาอยู่ที่มิดนะ <laughs>
มันอยู่ที่มีดก็เป็นศัตรูตามมันเป็นตะวันไปง่าย
เขาเขากำลังอันดัดแปลงร้านตำพิลีนนะครับร้านตำพิลีน เป็นอัน มองท้ายถ้ำเครื่องนึงแล้วก็เป็นอันขายบักฮุ่งเครื่องนึง
ไม่สี่เหลี่ยมบ่ล่ะไฟสีซองบ่ล่ะ
ซองอยู่ดอกเขาหักไฟลงเอาได้อยู่
ยาวโพดบ่ล่ะ ก็อันนี้เอาตีเนี่ยมันเฉียงเฉียงบ่ได้บอกมันเฉียงเข้ามา
บ่
บ่บ่จังซี่ล่ะ
สมมติว่าเขาตั้งกล้องอยู่แม่นบ่เขาก็เห็นอยู่ดอก
บ่เห็นแล้วก็เห็นแต่ทางในพุ่นล่ะเนาะ
ไก่โพดติกระสันไปเปลี่ยนเป็นแหนบมันนั่นบ่ซั่น
แม่น
แหนบสั่นกว่าเก่า
อยู่ไส
ว่ามันก็สั่นบ่ลื่นเก่าดอกอันนี้สั่น
มันสั่นน้อยกว่าเก่าน้อยเดียวได้อยู่ดอกสาดไฟลงเอา คันไฟบ่ถึงเฮาก็มันเอาตั้งไฟอันหนึ่งดวงหนึ่งสาดเอาจั่งซี้เอา
ไหนล่ะพ่อเอ้ย
เดี๋ยวเอานี่ไปข้ามเบิ่ง
พาลูกทำมาหากินก่อน
ยังอยู่ไทยทั้งอีก
เอ้ยเพิ่นมาจากอัน
ไทยหนังอีก
พ่อ
เพิ่นมาจากอันประซุม
เขามาซื้อน้ำมัน
คุณพ่อสอทอหอย
ปลาซุ่มเหมิดมืออะโลด
ค่าน้ำมันเด้อพ่อ
ครับ
สองขวดเขาเจ้ามาเอา เออจะแม่นเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ กลางเว้นขายอันตำบักหุ่ง ดึก <laughs> ค่ำๆมาไลฟ์สด
นี่สิเดี๋ยวบ่นี่ สิเดี๋ยวบ่มามา
โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่ล่ะ หาตะปูมาตอกไม้อัดนี่แล้วก็สิได้สวมมันนี่ใส่นี่
ครับพี่น้องฝากนะครับผมให้กำลังแรงใจพวกเฮานะครับผมทีมงานเสน่ห์อิสานนะพี่น้องเนาะไล่ไล่สดให้เบิ่งชมฟรีครับพี่น้องไล่สดให้เบิ่งชมฟรีเนาะเฮาก็สิมีแบบว่าโปรเจกต์ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม อย่าทิ่มอย่าปาอย่าไล่กันเด้อพี่น้อง
เอาเวลา
หมอลำอยากเรียนพ่อตายแล้วตอนนี้
เอาแหนคือเก่านั่นแหละนะไก่ก็สร้างหัวมัน
ไก่ก็สร้างตอนเก่าก็ได้ดอก มันก็งามอยู่ว่างั้นมันจ่อ
ก็สิพลิกบึ้มซะล่ะ
มันสิติ
จั่งซี้ล่ะ ดูดีแล้ว
ไฟมันคือไก่คือไก่เนาะบ่มีประโยชน์ได้นี่จังซี่
จะมีมีในกล่องเขาสวยอยู่ กล่องงามอยู่
สวยอยู่แต่ว่าคันตั้งกล้องมันสิเห็นส่ำนี้บ่เห็นเขาบ่
เราตั้งบักหมี่มันลองซูมเบิ่งบางหันอยู่ได้อยู่ดอก
เบิ่งสิลองตั้งกล้องเบิ่ง
ซี่หูอิฐอีกเอาหูอิฐเข้าไปในนี้เลย
ซี่เข้าไปเลยบ่
เออ
เขาอีว่าแขก
เอาสว่านมาเจาะ
แขกมานั่งครับ
เออเอาเก้าอี้ออกไปให้ย่าหน่อยสิ
เก้าอี้อยู่พุ่นแม่พ่อบ่เนี่ยโอ้ย
เออเอาเก้าอี้ใหญ่
อยากมาแต่ทางไหน
แขกทีมงานโสธรกันนี่ล่ะ
อ๋อเอ็นตัวแดงนี่ได้พ่อ
ใช่
ตัวแดง
ใช่บ่
บ่แล้วแล้ว
ได้ของบ่ได้ใส่แล้วครับแล้วแล้ว
ไปสิกล้ามาซื้อตำบักหุ่ง
นั่นนะเด้อครับพี่น้องสิไลฟ์สดมื้อใดก็สิแจ้งในเพจหมอลำเสน่ห์อิสานและก็ Facebook เอ็นซีพาเพลินนะครับผมแล้วก็สิสิแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าเฮาสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อใดนะครับผม เนาะฝากสนับสนุนนะครับผม ว่ามาสนับสนุนแม้ฝากติดตามเนาะติดตามพวกเฮาทีมงานเสน่ห์อิสานนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ